สวัสดีค่ะ มาร่วมกันอ่านเขียนถูกพูดชัดไปกับรายการสื่อสารไทยค่ะ และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคนสื่อในแวดวงนักร้อง แต่ว่านักร้องท่านนี้ไม่ธรรมดานะคะ นอกเหนือจากร้องเพลงดีแล้ว ยังเป็นพระเอกลิเกด้วย แถมความหล่อก็ระดับพระเอกอีกด้วย คนสื่อของเราวันนี้ค่ะ คุณสุธิราชอุสุภะ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันค่ะ
คนสื่อของเราวันนี้เป็นหนุ่มหน้ามนขวัญใจแม่ยก คุณกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน คนรุ่นใหม่ที่เติบโตจากวงการลิเก แล้วก้าวเข้าสู่การเป็นนักร้องแนวลูกทุ่ง เขาคือบุคคลหนึ่งที่รักและหลงไหลในความงามของภาษาไทย
เราเล่นลิเกเนี่ยก็จะมีมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสอนอยู่แล้วพ่อก็จะแบบเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ ให้ความสำคัญกับตรงนี้เกี่ยวกับการออกเสียงควบกล้ำ การใช้คำที่ถูกต้องบางครั้งอาจจะต้องถึงกับแต่งกลอนเองด้วย ในการที่จะแสดงแต่ละครั้งเนี่ยกับการแต่งกลอนออกมาก็ต้อง ก็ต้องมีความหมายที่ดีมีคำคล้องจองต้องชัดเจนกับภาษาไทย ต้องให้ผู้ใหญ่พ่อแม่ช่วยปลูกฝังลูกๆตั้งแต่เด็กๆในการที่จะใช้ภาษาไทยเพราะว่า เรามีความภาคภูมิใจที่ที่เรามีภาษาเป็นของตัวเองมันเป็นภาษาที่ที่สวยงามเป็นภาษาที่ เข้าใจง่าย แล้วก็เป็นภาษาที่ เราสมควรที่จะ ช่วยกัน อนุรักษ์ให้ให้ภาษาไทยเนี่ยมันถูกต้องเอ่อให้เป็นแบบอย่างที่ ทุกๆคนเนี่ยมาร่ำเรียนเนี่ยก็จะจะได้แบบ ได้สิ่งที่ถูกต้องต่อไปในวันข้างหน้าภาษาไทยเราก็จะ มันก็จะอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปภาษาไทยของแท้ จะไม่เตลิด มาช่วยกันเถิด ชาวไทย
ภาษาไทยมันเป็นภาษาภาษาพ่อภาษาแม่เราครับเราเรียนมาตั้งแต่เกิดครับ เพราะฉะนั้นพวกที่พูดภาษาไทยแล้วแบบพูดไม่ชัดบ้างคำภาษาวิบัติบ้างครับอย่างในเนี้ยภาษาวิบัติส่วนใหญ่จะเกิดตามโลกโซเชียลครับ
คือภาษาไทยมันสำคัญแล้วก็มันสมควรที่จะถูกต้องใช้ให้ถูกต้อง
จะพูดจะร้องก็ต้องให้ชัดถ้อยชัดคำค่ะ เพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังเข้าใจได้อย่างถูกต้อง อ่านเขียนถูกพูดชัด มาร่วมรักษาภาษาไทยอย่างง่ายๆ และมารักภาษาไทยไปกับเราในรายการสื่อสารไทยค่ะ